สู่ยุคใหม่ซุปตาร์กับศัลยกรรมทำก็ยอมรับเลิกปกปิด เรื่องของความสวยความหล่อมันเป็นของคู่กันของทั้งหญิงและชาย แล้วถ้าหากว่าหญิงชายเหล่านี้เป็นคนที่อยู่ในแสงไฟด้วยแล้ว ใครล่ะจะไปให้ตัวเองดูไม่ดี งานนี้คงต้องพึ่งความสามารถของเหล่าคุณหมอทั้งในและนอกประเทศ เนรมิตความเป๊ะให้กับเบ้าหน้าแต่ในอดีตที่ผ่านมา คนบันเทิงที่ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา จมูกแหลม คางเล็ก ตาเด้ง มักจะโบยว่าหน้าเปลี่ยนเพราะว่าจัดฟัน โอ้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะว่าดารายุคใหม่พึ่งมีดหมอเขาก็ยอมรับกัน ว่าแต่จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ออกสตาร์ทกันด้วยคู่พี่น้องอย่างสาวยิปซีและสาวยิปโซ ที่ออกมายอมรับแบบไม่เม้มค่ะว่า ยอมขึ้นเขียงอัพความสวยให้โลกตะลึง เริ่มต้นที่พี่สาวอย่างยิปซี หวานใจของหนุ่มเจ็ดกันก่อนเลยค่ะ ด้วยความสวยสไตล์หมวยอินเตอร์ แถมเครื่องหน้ายังครบ แต่ว่างานนี้สาวยิปซีกลับไม่พอใจในความงามที่ฟ้าประทาน เพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะไปพึ่งมีดหมอ เนรมิตรูปปากที่เคยหนามาเป็นรูปกระจับ บางเฉียบสวยได้รูป ด้วยเหตุผลง่ายๆว่าอยากสวย โดยเฉพาะเพื่อให้เวลาถ่ายรูป แล้วดูสวยขึ้นนั่นเอง โอ้โห รับกันแบบตรงๆแบบนี้ บอกเลยค่ะว่าชอบมาก น้องสาวก็ใช่ย่อยนะคะคุณขา ยังสาวยิปโซ เห็นว่าเป็นสาวน้อยอารมณ์ติสแบบนี้ก็ห่วงเรื่องของความสวยความงามกับเขาเหมือนกัน ล่าสุดก็เพิ่งยอมรับแบบซื่อๆค่ะว่า ขอไปเพิ่มเหล่าเต็กให้กับดวงตา หลังที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนโตเป็นสาวตาชั้นเดียวมานานโข โดยสาวยิปโซก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุว่าที่ไปทำตาสองชั้น เนื่องจากเป็นคนที่ตาไม่เท่ากัน และบางครั้งก็มีผลต่อการสื่ออารมณ์ทางด้านการแสดง ส่วนในเรื่องของคนที่ห่วงว่าการไปทำตาอาจจะมีผลในเรื่องของโหงวเฮ้งหรือว่าดวงงานที่เคยรุ่งจะเปลี่ยนไปนั้น สาวยิปโซรีบบอกเลยค่ะว่าไม่ห่วงจ้า แถมยังถามสื่อกลับอีกค่ะว่า ตาใหม่กับตาเก่า ตาไหนสวยกว่ากัน บอกเลยสวยหมดค่ะ ขยับมาที่พระเอกหนุ่มหุ่นแน่นอย่างหนุ่มอาร์ตพศุตม์กันบ้างค่ะ เป็นอีกคนหนึ่งที่กล้าทำก็กล้ารับ ว่าไปทำตามาจริง ด้วยเหตุผลที่ว่าตาเก่าตก พร้อมทั้งแจกแจงค่ะว่ายังสะดวกต่อการทำงาน การเล่นละครก็ง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งเกร็งตาตลอดเวลา แต่ถ้าหากคนไหนที่ชอบลุคเก่าของผม ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ผมจำเป็นต้องทำตา เพราะว่าหางตาเก่าของผมมันตก ซึ่งมันจะส่งผลกระทบค่อนข้างมากต่อการเล่นละคร ดังนั้นผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ ไม่เกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งเลย อย่างที่ผมบอกมันเป็นเรื่องของบุคลิกภาพจริงๆ ปรบมือให้เลยจ้า มาที่ทางด้านสาวมดณปภัสกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ยอมรับค่ะว่าอัพหน้ามากี่ครั้ง เริ่มต้นจากการทำตา เจ้าตัวก็บอกว่าอยากสวย แถมงานนี้ทางบ้านยังสนับสนุนอีกด้วย ต่อด้วยจมูกทำมาเป็นรอบที่2 เหตุผลของการทำมาจากที่ตัดสินใจทำเพราะว่ามีคนทักมา เวลาออกกล้องช่วงโคนจมูกมันดูใหญ่เกินไป เวลาถ่ายก็จะมีมุมกล้องช่วยหลอก เราก็เลยรู้สึกว่ามันแอบลำบากนิดนึง เราก็ไม่อยากให้ทุกคนลำบากก็เลยตัดสินใจไปคุยกับคุณแม่ คุณแม่บอกว่าอยากจะทำอะไรทำทีเดียวเลยให้โอเค เพราะว่าเราอยู่วงการมันต้องใช้หน้าตาเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งที่ออกมายอมรับ แต่ว่ากลับถูกชาวเน็ตโจมตีอย่างหนักค่ะ แถมยังพาดพิงถึงบุพการีอีกด้วย โอ๊ยทำไมไปว่ากันรุนแรงขนาดนั้นคะคุณ ฟากดารารุ่นใหญ่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อสังขารเหมือนกันค่ะ ใครจะปล่อยให้ความสวยโรยราไปกับกาลเวลา งานนี้ยกให้กับจิ๊กนวรัตน์อดีตนางเอกที่ตอนนี้ขอผันตัวมาเป็นดารารุ่นใหญ่ขายเซ็กซี่ เจ้าตัวแจกแจงเลยค่ะว่าทำอะไรมาบ้าง เริ่มต้นฉีดร่องตรงกลางระหว่างจมูกกับปาก รอยหยักริมฝีปากตรงนี้เป็นร่องแห่งการรับทรัพย์ และก่อนหน้านี้ก็มีการฉีดเมโซ ฉีดฟิลเลอร์เติมเต็ม แถมก่อนหน้านี้ก็ฉีดเติมเต็มจุดบกพร่อง การฉีดโบท็อกซ์ว้าว เพียบจริงจ้า อีกหนึ่งคนที่จะต้องพูดถึงสำหรับอดีตตลกชื่อดังของวงการ น้อยโพงาม ยอมรับแบบตรงๆค่ะว่าผ่านการทำศัลยกรรมจมูก เพื่อปรับโหงวเฮ้งใหม่ เหตุเกิดมาจากซินแสทักว่าดวงตก ก็เลยขอเสริมดวงด้วยการทำจมูก ซินแสบอกว่าดวงตก คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าทำตรงนี้จะดีขึ้น ก็เลยไปศัลยกรรมจมูกให้มันโด่งขึ้น และบอกอีกด้วยค่ะว่าอายุ 60 ชีวิตเราจะดีทุกอย่าง พอหลังจากที่ทำแล้วเงินก็เริ่มมาเรื่อยๆ น้อยบอกอย่างสั้นๆ แต่ก่อนที่เงินจะไหลมาเทมา บอกได้เลยนะคะว่าสวยผิดหูผิดตาค่ะ หากทำออกมาแล้วดูดีสวยหล่อ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรือจะต้องปิดบังซ่อนเร้นจริงไหม